ชาวเน็ตบังเอิญไปเจอตัวจริง เบสรักวนี ลูกสาวของสมรักคำสิงห์ หลังไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดขอนแก่นสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวสมรักคำสิงห์นั้นได้เข้าวงการบันเทิงมาอย่างเต็มตัว และได้รับเป็นนางเอกตั้งแต่เรื่องแรกแถมมีผลงานให้รับชมอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านเบสรักวนีคบหาดูใจอยู่กับตงตงกฤษกร ทั้งคู่มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ชาวเน็ตได้แอบจิกหมอนตามกันบ่อยๆแต่ทว่าระยะหลังมานี้ดูเหมือนว่า ตงตงกฤษกรเบสรักวนีเจอกระแสข่าวลือว่าเลิกกันบ่อยมาก กระทั่งช่วงวันหยุดช่างเทศกาลสงกรานต์ทั้งคู่ก็ต่างคนต่างกลับไปบ้านของตัวเองทางด้านเบส รักวนีได้กลับไปจังหวัดขอนแก่นกับครอบครัวและทางด้านตงตงกฤษกรก็ได้กลับไปบ้านที่จังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดได้มีชาวเน็ตได้ไปเจอตัวจริงเบสรักวนีหลังบังเอิญเจอเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดขอนแก่น งานนี้ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสวยมากอาทิเช่นตัวจริงน่ารักมากกกอ และอีกรายก็เข้ามาคอมเมนต์ confirm ด้วยว่ายืนยันอีกเสียงตัวจริงสวยมากค่ะตัวเล็กมาก อนาคตนางไกลแน่นอน